นิทานโจรใจร้ายกลายเป็นฮีโร่ผู้ใจดี สวัสดีจ้าเด็กๆวันนี้พี่มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้ฟังเรื่องราวของโจรใจร้ายที่เปลี่ยนเป็นฮีโร่ผู้ใจดีเรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังกันเลย การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีโจรใจร้ายอาศัยอยู่ในป่าลึกชื่อของเขาคือโอ๊ตโอ๊ตเป็นโจรที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องความโหดเหี้ยมปล้นทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือแม้แต่ของกิน โอ๊ตไม่เคยสนใจว่าใครจะเดือดร้อนจากการกระทำของเขาเขาคิดเพียงแค่ว่าฉันต้องรวยวันหนึ่งโอ๊ตได้ยินข่าวว่ามีพ่อค้าเดินทางผ่านป่าพร้อมกับเงินทองจำนวนมากโอ๊ตจึงวางแผนที่จะปล้นพ่อค้ารายนี้ ขณะที่โอ๊ตกำลังซุ่มรอพ่อค้าอยู่นั้นเขาได้ยินเสียงร้องไห้แว่วมาเมื่อเดินตามเสียงไปโอ๊ตก็พบกับเด็กน้อยคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้อยู่ข้างทางเด็กน้อยบอกว่าหลงทางกับพ่อแม่และหิวมาก โอ๊ตมองเด็กน้อยด้วยสายตาที่แข็งกระด้างแต่เมื่อเห็นน้ำตาของเด็กน้อยโอ๊ตก็รู้สึกแปลกๆในใจเขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนโอ๊ตตัดสินใจแบ่งขนมปังที่เขาเตรียมไว้กินเองให้เด็กน้อย เด็กน้อยกินขนมปังอย่างเอร็ดอร่อยพร้อมกับกล่าวขอบคุณโอ๊ตด้วยรอยยิ้มที่สดใสรอยยิ้มนั้นทำให้โอ๊ตรู้สึกอบอุ่นอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนโอ๊ตเริ่มคิดทบทวนการกระทำของตัวเอง เขาตระหนักว่าการปล้นคนอื่นไม่ได้ทำให้เขามีความสุขอย่างแท้จริงตรงกันข้ามมันกลับทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวและว่างเปล่าโอ๊ตตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาพาเด็กน้อยไปส่งคืนพ่อแม่และสัญญาว่าจะไม่กลับไปเป็นโจรอีก โอ๊ตเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการช่วยเหลือผู้อื่นเขาใช้ความรู้ความสามารถที่เคยใช้ในอดีตมาช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนโอ๊ตช่วยชาวบ้านซ่อมแซมบ้านซ่อมบำรุงถนนและปกป้องพวกเขาจากอันตราย โอ๊ตกลายเป็นฮีโร่ของชาวบ้านทุกคนต่างรักและเคารพโอ๊ตมีความสุขกับการช่วยเหลือผู้อื่นเขาพบว่าการเป็นผู้ให้มีความสุขมากกว่าการเป็นผู้รับมากมายนัก นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไม่ว่าในอดีตเราจะเคยทำผิดพลาดมามากแค่ไหนสิ่งสำคัญคือการสำนึกผิดและเริ่มต้นใหม่ด้วยการทำความดีมีความเมตตาและความเอื้อเฟื้อแบ่งปันจะนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง เด็กๆลองคิดดูนะว่าเราจะสามารถทำความดีอะไรได้บ้างในวันนี้อาจจะเป็นการช่วยเหลือเพื่อนที่กำลังลำบากแบ่งปันขนมให้เพื่อนหรือแค่พูดจาไพเราะกับทุกคนรอบข้างแค่นี้ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วจ้า เป็นยังไงกันบ้างจ้าเด็กๆนิทานเรื่องนี้สนุกไหมพี่หวังว่านิทานเรื่องนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆทุกคนอยากเป็นคนดีและช่วยเหลือผู้อื่นนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพี่เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังอีกนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย